เอ่อสวัสดีครับผมชื่อเอ่อเด็กชายจอมทัพเจริญลาภนำชัยครับผมอยู่มสองทับสองครับที่ Roong Aroon ครับผม คือตอนแรกผมก็ยังไม่ค่อยสนใจเรื่องถ่ายภาพเท่าไหร่ผมเป็นคนชอบแมลงมากก็แบบเลี้ยงแมลงที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วมันมีวันหนึ่งอ่ะพ่อผมก็เอากล้องมาถ่ายแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเรื่องนี้มันชัดมันสวยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็ลองให้พ่อสอนถ่ายนิดหน่อยก็เลยแบบเริ่มถ่ายภาพตั้งแต่ตอนนั้นมาต่อจากนั้นก็คือผมก็ได้เข้าป่าไปหาแมลงอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าในป่ามันมีอย่างอื่นที่แบบเจ๋งกว่าแมลงก็เลยแบบลองมาถ่ายอย่างอื่นในธรรมชาติดู ชื่อภาพผมชื่อภาพมอบรักครับมันก็มีนกตีนเทียนสองตัวมันก็ทำท่าอะไรแปลกๆตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแล้วผมก็เฝ้าดูพฤติกรรมมันไปเรื่อยๆจนสักพักหนึ่งมันเริ่มแบบขึ้นขี่ก็คือผสมพันธุ์นะฮะผมก็แบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเพราะว่าผมอะไม่เคยเห็นมาก่อนไอ้นกตีนเทียนผสมพันธุ์อะผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะทำอะไรต่อพอมันทำท่าแบบนั้นคือพอได้มามันก็เจ๋งดีแล้วมันแบบอยู่มุมที่ผมคิดว่าโอเคด้วยก็เลยลองส่งไป เอาจริงๆตอนเริ่มส่งประกวดผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้รางวัลหรือว่าจะได้ชนะอะไรก็ส่งไปก่อนเพราะว่าคือถึงเราไม่ได้ก็แบบได้เป็นประสบการณ์ได้เห็นมุมมองของกรรมการของช่างภาพคนอื่นก็แบบเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจได้ครับถ้าเอาจริงๆสำคัญสุดๆเลยก็อยู่ที่เราว่าเราจะมีสมาธิจดจ่อกับไอ้ธรรมชาติหรือว่าไอ้สิ่งนั้นอะเยอะขนาดไหนเพราะว่าบางจังหวะมันเกิดขึ้นแบบเสี้ยววิอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจจดจ่อสังเกตมันก็แบบอาจจะพลาดโอกาสไปก็ได้ครับจริงๆก็ฝึกความอดทนเยอะอยู่ฮะแบบเวลารอแบบกว่าสัตว์จะมากว่าจะมาอะไรก็ต้องใช้ความอดทนเยอะเหมือนกันพอแบบไปเรื่อยๆมันก็แบบรอได้นานขึ้นอดทนได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีเป้าหมายปุ๊บมันก็จะจดจ่อมีสมาธิขึ้นประสบการณ์ก็สำคัญครับไปครั้งแรกผมก็ไม่ใช่ว่าถ่ายได้เลยมันก็ต้องลองไปเรื่อยๆถ้ามีครั้งที่สองเราก็อาจจะแบบชินขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นมาถึงจริงๆบางครั้งเราจะมีโอกาสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ได้ภาพเยอะขึ้นกว่าครั้งแรกครับเราก็รู้ว่าเราไปเราตั้งเป้าจะถ่ายอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือพอไปจริงๆอะไรมันไม่แน่นอนเราก็ต้องถ่ายแบบตามหน้างานไปก่อนนะครับคือบางครั้งเราคาดหวังอีกอย่างได้อีกอย่างมันก็มีเท่าที่ให้ถ่ายครับก็ถ่ายถ่ายเท่านั้นนะครับเจออะไรก็ถ่ายคือเวลาไปถ่ายเราก็จะเจอคนรู้จักเจออะไรอย่างนี้มันก็แบบเขาก็ช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องถ่ายภาพหรือว่าเรื่องเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับ